นายแพทย์เจต บุญยวงศ์วิโรจน์ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา เผยแพร่คลิปวิดีโอบรรยากาศจุดตรวจคัดกรองผู้ป่วยทางเดินหายใจของโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา ซึ่งจัดเต็นท์ตั้งอยู่บริเวณทางเข้าโรงพยาบาล โดยพบว่ามีประชาชนเดินทางมาตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นจำนวนมาก เฉพาะก่อนเวลา แปดนาฬิกา มีผู้มาจองคิวแล้วจำนวน สามร้อยสี่สิบแปด คน บางคนนะคะมารอตั้งแต่ก่อน หกนาฬิกาค่ะพร้อมกับแนะนำนะคะผู้ที่จะเข้ามาตรวจให้มาในช่วงตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป เพราะว่าคิวช่วงเช้าถูกจองคิวเต็มแล้ว ที่สำคัญค่ะ ผู้ที่มาตรวจควรจะเป็นผู้ที่อยู่ในกลุ่มสัมผัสใกล้ชิด กับผู้มีประวัติอยู่ในไทม์ไลน์ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และหากไม่มีอาการก็ควรจะมาหลังจากที่ใกล้ชิดกับผู้ที่มีประวัติติดเชื้อ ห้า วันไปแล้วค่ะ แต่หากไม่ถึง ห้า วันและมีอาการไข้ ไอแห้ง มีน้ำมูก เจ็บคอ ครั่นเนื้อครั่นตัวปวดเมื่อยร่างกายท้องเสียบ่อยๆ โดยไม่ทราบสาเหตุ ให้รีบมาตรวจหาเชื้อได้เลยนะคะ และก็ยืนยันค่ะว่าเจ้าหน้าที่พร้อมทำงานอย่างเต็มที่ ทางด้านเพจของสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่ง กรมประชาสัมพันธ์โพสต์ภาพของแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลปากช่องนครราชสีมา ที่อยู่ในสภาพอ่อนเพลียจากการที่ต้องทำงานตลอดช่วง สาม วันที่ผ่านมาค่ะ ภายหลังนะคะจากที่ตรวจพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวนมากในพื้นที่จากคลัสเตอร์ของงานปาร์ตี้ในพูลวิลล่า ก็ทำให้ประชาชนที่เดินทางไปยังพื้นที่ไทม์ไลน์เดินทางมาตรวจหาเชื้อเป็นจำนวนมาก ประชาชนก็ต่างส่งข้อความให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ หลายจังหวัดในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็พบผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องนะคะทำให้มีการปรับเพิ่มมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดล่าสุดจังหวัดยโสธรสั่งปิดสถานบันเทิง สิบสี่ วัน และสั่งการให้เจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตรวจตราและควบคุมไม่ให้มีการเพื่อไม่ให้มีกิจกรรมที่อาจจะมีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรค หรือกิจกรรมมั่วสุมรวมตัวกันเป็นจำนวนมากค่ะ